บัดนี้ โปรดสดับหับคอธรรมภาคกระแสเสียง เป็นสำเนียงสำนวนภาคกระแส เสียงแหลมสาดกแปรประพันเพิ่มโดยเพียงภาพญาเอกสันเสกคัดเลือกเฟ้นเอามาเล่นในเสียง บัดนี้ฟังต่อเนื่องมหาศาสตร์กันที่หกจนลาพ้นเสียโยโยกเทศนาจะสอน ก้าวถึงตอนพามข่าวพนาเขาดันป่าถามมาคาเพื่อนบ้านสถานว่องทองถึง ไปหอดเปิงเมืองกวางเสียเพียนครลีถามถึงบอนพระเวทยังพนังไม่ระวังใด ถือก้อนดินและท่อนไม้เขาฟาดนำบ่สงสาร พวกขอทานสุยโศกหกสถานดินบ้านเขาลำคาญสิลมขาพามนากใจตั้งขาสวค้างและเลี้ยวละเที่ยวไม่นั่นบอนไป เออเราก็มาคิดได้ไผมาขันเป็นโยมเดินทางไกลบ่เหมาะสมมันเพศโยมสาวบ้าน หมอแก่การต้องทรงผ่าเสียปากข้าวเที่ยว ทองฟงเพศไพ่บ่ตองของผ่าเจ้าดังเสียง เขียดแต่เพียงทอนี้ก็ถือเพศสีพามเที่ยวหาถามหนทางบอนสิไปในดาว ขาวนั้นสมใจเท่าไปทำเขาก็บอกที เป็นเพราะกรรมเก่ากี่สองลานั้นจองจวง จางแม่นสมมาดมองแล้วดันดงไผ่พนมถึงเขาหอมบนในผ่านเขตสถานห่วงห้าม อีตาพามบ่หวนหัวสัตตูสิลัดดานไปเจอมาในผ่านโหหุ่มเท่าพามกุมแล้วสันสาย มานายผ่านมีแต่โตหายหายเต้นใส่พ่อปันเสือหัวใจเพียหมดหวังดังสิเป็นลมตอง มากะเสียวเสียวห้องหอยหวนแล้วห่มเฮาตาพามถือไม่เท่าวีนาแกว่งหลัง บ่มีฟังเสียงหอมาลายโตเต้นจองเท่าพามห้องห้วยห้วยห้วยสวยแท้แน่ละกู ว่า มา บักดำขาบสนน้องอีแดงจองทงลายพามยันตายเต้นหอย คืนต้นน้อยต้นน้อยนั่นกาคูนขึ้นต้นสนต้นสนนั่นก็หักเลยปีนขึ้นต้นกอกไม่เท่าตอกหัวมาวาเสนานเสนานเส อานิจจาพามเท่าว่าล้นลานยันสัน ขึ้นไปนั่งสัมบันได้วอนไว้ จมคูน ว่าพระเวสสันดรเอ้ยเจ้า ผู้เนาอยู่พ้นพระคุณแผ่ไพศาลแน่เดิม พุทธจารย์มาถึงเพิ่งพระโพธิญาณเจ้า ข้าน้อยเป็นคนเฒ่าสมควรตายย้อนไข่ปลาโอเดโน ตายย้อนมาอย่าให้พร้อมขอถอนในพรคาย ในขณะครั้งนั้นเจตบุตรจึงลวงใหญ่มาหอดที่ได้ยินเสียงจึงไว้เปลืองเตรียมเยียงกงธโนตรงเปียง เลี้ยงใส่อกพามเท่าขันไม้เอาไอ้หมดหมอดเท่าพามกอดงาไม่เอาอกแย่ใส่เจียม โอ เดโนมกูสิตายคักแท้ต้องลองหลอกให้มันกลัวต้องใส่หัวปัญญาคมเม็ดได้สมจริงแจ้ง ออกคำแดงหัวก้อยสีร้องคอยเด็ดขาดห้องตะวาดว่าห่วยห่วยอย่าเศร้าไว้ยาสุยิง หยุดหยุดเด้อหยุดนิ่งนิ่งหยุดไว้ก่อนบักตาขาวหยุดเรื่องเล่า ก่อนสามีอย่าสุแนมาทางนี้ เบิ่งให้ดีบักตาใบกูเป็นไผ มึงหูบอบักบ้านนอกบักตาขาวกูนี่หนอแม่นทูตให้พญาทานว่าพันเมืองคันมึงเว้าบ่หูเรื่องเจ็ดสัวโคต้องสิบหาย สัวต้องตายเมื่อสูมโทษประหารยิงเป่า คนจังกูไก่เท่าแต่เจ็บใจกาแกนเมื่อประเทศเขตแควนผู้หันกากะแม่นกูนี่แล้วนะ เมืองอยู่ป่ายังสิหูกูสิบอกเอาบุญน้องจอมคุณพระสันดอนจากนครดนแล้วไผกะเซวเซวเอิญอยากทุนเสนในกับตา กูนี่ละสิไปเสินท่านท้าไว้ขึ้นเข้าสู่นคร เออกูจังได้หีบหอนน้ำราชสันตาตามบัญชาพระสนใสสิด่วนไปกันไว้หอน มึงอย่าวอนหาเรื่องเบิ่งเอาสาบักตาแตกบังปลาแดกจกงัดอ่างสู้อ่างให้ย้อนกลัว ผ่านได้ฟังตลอดทั่ว จนตัวสา นเจ้างันงอกตกหลุมพามสู่ศอกสันสายเจ้าลายบาน ขออภัย เด้อตาถามหลานคนดงบ่หูหอมยอมผูกมาขันมัดไว้แล้วหาไม่ไกลเกิน ขึ้นไปคาละวัน เสินมานั่งป่าใสขออภัย ที่หลานเพียจงโปรดภัยเจ้าข้าวเนียม พามใดเทียกะเลยยำมึงมีกรรมประมาททานขาบังสารจังสิสิ้นอภัยให้เถื่อเดียว เลี้ยวเบิ่งนายพันกาขอขมาบังปานแดกเท่าพามแยกหน้าโยมพุ่มปื้มคักกะใจ นี่ละนอ เพิ่นว่าไว้ ไผสลาดท่านคนมีเหตุผลเสื่องเศร้ายอมเสียวตัวพร ข้าวอาบจนปัญญาใสดำเนินไปสิสมมาตรคนสลาดต้องยกปอนคนโง่เป็นเหยื่อเขา เออผู้ดีบ้านนอกบ่ทอขี่ไก่จอกในเมืองคำที่เพิ่นกล่าวไว้นี่จังแม่นมันเจียง ทอพามลิงแลเห็นครัวประเด็นคำต้านเสียงในพานอ้อยว่าอ้อยเน่าน้ำบีกวางต่างให้ล้านได้สดใสที่เกินล่วงทันตา ล้านสิไปเที่ยวล่าสัตว์ป่ามาถวายย่างเนื้อลายสารพัดกะสู้กินให้เต็มเปียง สิกินละกวางเหลือกินเก่งแนวได้บ่อึดอยากฝากใส่ทงสินอย่างทางน้ำได้อยู่กิน พามได้ฟังตลอดสีน้ำลายเฮียหิวหลายใหญ่เอ้ย ทั้งยานตายบัดเขาเห็นป่าแดกบองกันให้บาง ตัดสินใจ บ่เน่ายางการจำเป็นตาต้องผ่านราชการเจ้าดวนแทนสิมาเล่นอยู่จังใด จังว่าการไปหนามันยิ่งนาแสนยานล้อน้ำพัวมักว่ามันสิข้าหลอกคำทาง ขอให้เจ้านั้นนางบนบอกทางสิไป ขอขอบใจที่หวังดีก็ต่อตานี่ข้าวนี้ โอกาสมีวันหน้าข้าวกลับมาสิทุนทานราชการนับใจนั้นสู้วังเจ้าบาแดง เจตาบวชกะจังแจ้งได้สิบอกมาขา ไปจนถึงจุดตาท่านพระฤาษีเทา ให้ไปเน่านำทานทำทางมันอีกตัวยังอยู่ไกลกะดอมว่าไหลทาน แม่นดานดงนั่นละนาม สา ธา อยู่ โอ้ย นอน เอาละโจไว้เนี่ยบนพามไพ สีสอง จบทำนองวาดเบา สิเอาไว้ว่าที่ควร จวนละพ้นหมดมวนมอนบ่มวนก็จำใจ มหาพ้นสมไพต่อไปจังฟังเรื่อง จบสำเนียงเพียงยนจุลพลพ่อพาน สามสิบห้าคาถาจานอวสานนอ พักไว้ สิลงแลม ก่อนละอยู่